สวัสดีครับทักทายคอบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันในวันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคม 2568 นะครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงนะครับช่วงนี้ก็ยังลุ้นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอยู่นะครับก็ยังอยู่ที่โซนยุโรปวันนี้เลือกคู่ระหว่างฮอลแลนด์กับฟินแลนด์มาวิเคราะห์ฝากคอบอลเล่นกันไม่ดึกนะครับจะคิกออฟกัน 5 ทุ่มตรงนะครับอ่ะก่อนจะไปวิเคราะห์คู่นี้เหมือนเดิมนะครับใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกันเข้ามาเป็นเพื่อนกันเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับแลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะเข้ามาสอบถามทัศนะเพิ่มเติมก็สามารถติดตามได้ตามหน้าจอเลย @eak99 นะครับสถานการณ์ของทั้ง2ทีมครับฮอลแลนด์มีอยู่13แต้ม5เกมที่ผ่านมาชนะ4เสมอ1ยังไม่แพ้ใครเลยเกมรุกดุมากนะครับ5เกมยิงไป18ประตูส่วนฟินแลนด์มีอยู่10แต้มฟินแลนด์ตามหลังอยู่3แต้มแต่ว่าฟินแลนด์แข่งไปแล้ว6เกมเกมนี้จะเป็นเกมที่7 6เกมที่ผ่านมาของฟินแลนด์นะครับชนะ1เสมอ2แพ้3ผลงานคู่นี้เจอกันเกมแรกก็ในช่วงกลางปีที่ผ่านมา ฮอลแลนด์เนี่ยบุกไปชนะฟินแลนด์ 2-0 สถิติฮอลแลนด์เหนือกว่าเยอะเลยนะครับอัศวินสีส้มเวลาเจอฟินแลนด์ในช่วงหลัง5เกมหลังสุดทั้งในรายการฟุตบอลยูโรหรือว่าจะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยฮอลแลนด์ชนะรวดทั้ง5เกมเลยนะครับผลงานนัดล่าสุดฮอลแลนด์บุกไปชนะมอลตามา 4-0 นะครับส่วน5เกมหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะไปถึง4เสมอ1ทีมเยือนฟินแลนด์นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะลิทัวเนียเฉือนหวิวครับ 2-1 5 เกมหลัง ที่เล่นกันมีฟุตบอลโลก4เกมแล้วก็อุ่นเครื่อง1เกมชนะ2แล้วก็แพ้ไป3เกมนะครับ วันนี้ผมมองไปที่ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับเชื่อว่าโรนัลด์คูมันก็คงจะเน้นกับเกมนี้เต็มที่แน่นอนเกมที่แล้วเนี่ยบุกไปชนะมอลต้า 4-0 วันนี้ถ้าชนะก็จะทำแต้มเพิ่มไปอีกก็มีโอกาสที่จะฉีกหนีฟินแลนด์โดยตรงอยู่แล้วแล้วก็อีกทีมหนึ่งที่ตามหลังมาอย่างทางด้านโปแลนด์ฮอลแลนด์วันนี้ก็ต้องพยายามทิ้งให้ห่างเลยนะครับเพราะว่าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรปเนี่ยแชมป์กลุ่มนะใครจบแชมป์กลุ่มจะไปเล่นรอบสุดท้ายที่อเมริกาทันทีนะครับส่วนอันดับ2ก็ต้องเพลย์ออฟเพราะฉะนั้นคูมันเกมนี้เล่นในบ้านต้องอัดให้แบบให้แน่นเลยนะครับต้องพยายามชนะให้ได้แล้วก็ที่สำคัญต้องชนะแบบสวยๆยิงเยอะๆด้วยนะครับชื่อว่าเกมวันนี้เกมรุกนักเตะอย่างทางด้านโคดี้กักโปนะครับหรือจะเป็นเบลเวคคอร์เจอร์มี่ฟิมปงจัสตินคายเวิร์ดดอนเยลมาเล่นก็มีโอกาสทั้งหมดนะครับแต่ชื่อว่าโคดี้กักโปน่าจะยืนพื้นออกสตาร์ทตัวจริงมิดฟิลด์ตัวเลือกมีเฟงกี้เดยองครับเทียนี่ไรเดอร์แล้วก็กาเฟนแบกเกมรับปจิวฟันไดครับจูเลียนชิมเบอร์มีทางด้านฟานเดอร์เฟนมีดุมฟริสประตูเป็นแฟร์บูเกนแกนหลักชุดเนี้ยของทีมชาติฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยดูดีๆนี่จะเป็นผู้เล่นที่เล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยซะเยอะเลยนะครับเกมที่ชนะมอลต้า11ตัวจริงเนี่ยออกสตาร์ทได้ประมาณ 7-8 คนเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ชอบฮอลแลนด์นะครับเป็นทีมที่ชอบมากที่สุดเชื่อว่าสถานการณ์ที่ฮอลแลนด์ถ้าเก็บ3แต้มก็จะหนีทางด้านโปแลนด์ออกไปแล้วก็เล่นในบ้านด้วยชื่อว่าคูมันเน้นเต็มที่แน่นอนคู่นี้มองว่าฮอลแลนด์จะชนะทางด้านฟินแลนด์ได้แบบสบายๆนะครับเกมกำลังคึกคัก เกมกำลังคึกคักกำลังอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจแล้วก็ต้องการ3แต้มเพื่อจบแชมป์กลุ่มชนะเกมนี้โอกาสที่ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนี่ถือว่าสูงมากนะครับเจ้าบ้านฮอลแลนด์ไม่น่าพลาดครับลูกแรกมาเร็วสกอร์ไหลแน่นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งครับเลือกเกมระหว่างสกอตแลนด์กับเบลารุสคู่ที่ชอบสกอตแลนด์นะครับ เชื่อว่าจะชนะเบลารุสได้แบบสบายๆเช่นกัน คู่วันอาทิตย์ที่ 12 เนี่ยทั้งฮอลแลนด์ที่เจอกับฟินแลนด์แล้วก็รวมไปถึงสกอตกับเบลารุสเนี่ยจะเล่นกัน 5 ทุ่มตรงพร้อมกันเลยนะครับสองคู่ค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ชอบนะครับชอบฮอลแลนด์แล้วก็ชอบสกอตแลนด์นะครับ @eak99 เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกคนนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 12 ตุลาคมครับ ยังคงอยู่ในโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติ โดยเฉพาะบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนยุโรปนะครับ แข่งขันกันทุกๆวันนะครับ วันนี้ก็จะหยิบยกคู่ของซานมาริโนพบกับไซปรัส และก็โครเอเชีย เจอกับยิบรอลตานะครับ มาอัปเดตความพร้อมว่าก่อนลงสนามในค่ำคืนวันนี้ทั้งหมดนะครับจะนับส่งใครลงสนามบ้างนะครับ ใครเจ็บใครแบน แล้วก็แนวโน้มผลการแข่งขันในคู่นี้เนี่ยนะครับจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวคู่แรกกันก่อนนะครับซานมาริโนเจอกับไซปรัสนะครับเผินๆก็อาจจะมองว่าคู่นี้เป็นทีมที่อาจจะไม่ได้ดูมีความน่าสนใจมากนักนะครับ ก็ดูฟอร์มของซานมาริโนก่อนนะครับ แต่ว่าซานมาริโนเองเล่นมาทุกนัดแพ้ทุกนัด อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่ละ ยิงได้เพียงแค่ลูกเดียวและเสียไปถึง 28 ลูก โดยเฉพาะนัดล่าสุดนะครับ ออกไปเยือนออสเตรียแพ้ไปมโหฬารบานตะไทย 10-0 วันนั้นก็ถือว่าตกอกตกใจเรื่องของผลการแข่งขันพอสมควรนะครับ ก็ยังคงเป็นทีมที่แจกแต้มแจกประตูให้กับทีมอื่นเป็นประจำครับ แล้วก็ ดูแล้ววันนี้ไม่มีอะไรต้องเสีย เพราะว่าด้วยสถานการณ์ของซานมาริโนเองก็ตกรอบแน่นอนแล้วด้วย ในขณะที่ไซปรัสครับผู้มาเยือนสถานการณ์เองก็ตกรอบไปแล้วนะครับ ไม่ได้มีหวังที่จะไปเพลย์ออฟหรือว่าจะเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่ เพราะว่าผลงานของไซปรัสเนี่ยก็คือชนะ 1 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 นัด เกมล่าสุดผลงานดีหน่อยครับ เสมอกับบอสเนียมาได้ 2-2 นะครับ ก็เป็นแมตช์เดียวก่อนหน้านี้ที่พวกเขาเก็บชัยชนะได้ นั่นก็คือการเจอกับซานมาริโนเนี่ยนะครับ วันนี้วนมาเจอซานมาริโนอีกครั้งหนึ่ง เกมแรกเจอกันเนี่ยไซปรัสเอาชนะไปได้เบาๆ2-0 อย่างที่บอกไปครับเป็นบอลที่ตกรอบแล้วด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นความกังวลการที่จะระมัดระวังการยิงประตูหรือว่าเกมรับอะไรต่างๆเนี่ยไม่น่ามีครับ ก็คงเป็นเกมที่เปิดแลกเล่นเพื่อศักดิ์ศรีเล่นเพื่อผลการแข่งขันอย่างเดียวเท่านั้น ผมไม่เชื่อว่าซานมาริโนครับเล่นในบ้านเองก็คงไม่ตรงไปอุดแบบ 100% ขณะที่ไซปรัสเองก็เป็นข้อดีที่ซานมาริโนเองไม่ได้เล่นเกมรับแบบเต็มที่ เพราะฉะนั้นไซปรัสครับดูเกรดบอลมีดีกว่าการออกไปเยือนตรงนี้ ผมเชื่อว่าไซปรัสมีโอกาสบุกชนะซานมาริโนได้แบบสบายๆครับ คู่นี้ก็ดูผลกันว่าจะจบลงอย่างไรนะครับ ผมเชื่อว่าไซปรัสน่าจะจบสวยๆได้ ขณะที่คู่หนึ่งครับไปดูโครเอเชียกัน วันนี้เปิดบ้านเจอกับยิบรอลตาอีกหนึ่งทีมสมัครน้อยของยุโรป ซึ่งโครเอเชียเนี่ยชนะ 4 เสมอ 1 ในกลุ่ม L ลุ้นเข้ารอบอยู่นะครับเกมล่าสุดออกไปเยือนเช็คเสมอกลับมา 0-0 ก็ตอนนี้นะครับลุ้นเข้ารอบกับเช็คอยู่นะที่แล้วไปเสมอกันทำให้แต้มเนี่ยมันออกเบียดออกสูสีกันนะครับแต่ว่าโครเอเชียยังมีจำนวนแมตช์เตะน้อยกว่าเช็คอยู่1นัดนักเตะอย่างอันเดคามาริชครับอันเตบูดิเมียอีวานเปริซิตมาเซโอปาซาลิตลูก้าโมดิชมาเตโอโควาซิตแล้วก็ยอสโกวาดิโอพร้อมลงสนามทั้งหมดก็ถือว่าเป็นนักเตะที่คุ้นหน้าคุ้นตาแล้วก็เล่นอยู่ทีมใหญ่ด้วยกันทั้งสิ้นนะครับส่วนยิบรอต้าเล่นมาทุกนัดแพ้ทุกนัดครับ5เกมนะครับแพ้หมดยิงได้2ประตูเสียไปถึง17ลูกเกมล่าสุดก็แพ้หมู่เกาะแฟโรคาบ้านตัวเองไป 0-1 ไปอุ่นเครื่องนะครับก่อนที่จะเล่นวันนี้ก็แพ้นิวคาเลโดเนียทีมจากนู่นเลยโซนโอเชียเนีย 0-1 คาบ้านตัวเองฟอร์มไม่ดีเลยครับแล้วก็เกมแรกที่พวกเขาไปเล่นกับ โครเอเชียวันนั้นเป็นเจ้าบ้านก็แพ้คาบ้านไป 0-7 นะครับดูแล้วโครเอเชียครับมุ่งมั่นตั้งใจนะครับเก็บประตูเก็บแต้มในการเข้ารอบยิงเยอะเท่าไหร่ยิ่งเป็นผลดีมากขึ้นเท่านั้นโครเอเชียดีกว่าครับจะพับสนามบุกและ เดินหน้าเอาชนะยิบรอต้าผู้มาเยือนได้แบบผมเชื่อว่าสกอร์น่าจะขาดลอยเลยทีเดียวแหละนะครับก่อนวันนี้นะครับนั่นคือพริวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในค่ำคืนวันนี้นะครับขอบคุณมากที่ตามกันครับไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ